Search chests at Shifty Shafts เพื่อนๆจะต้องไปเปิดกล่องทองที่เมือง Shifty Shafts จำนวนทั้งหมด 5 กล่อง บินมาถึงเมืองเห็นกล่องก็รีบลงไปเปิดก่อนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงต้นๆของการทำเควสเนี่ยมันก็จะมีการแย่งชิงกันสักนิดนึง อาจจะใช้สัก 2-3 ตาในการทำเควสนี้นะคะ นอกจากในเมืองที่มันค่อนข้างจะคนเยอะแล้วเนี่ย บนเหมืองด้านบนนะคะ ก็สามารถที่จะไปเปิดกล่องทองแล้วก็นับให้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะทรายจะขึ้นไปข้างบนนะ ข้างบนนี้อยากไปตีนะคะ ให้ทำการกระโดดขึ้นตรงกล่องแล้วก็กดเปิดเรียบร้อยค่ะ ส่งกำลังใจในการทำคลิปได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay หรือจะสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะคะ